สวัสดีครับผมท็อป จรณนะครับ วันนี้ครับมารายการ The Big Kitchen ในรอบที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะมีอะไรมาเนี่ยมันอยู่ในนี้เลยนะครับ เป็นไฮไลท์มาก ๆ เลยนะครับ เมนูนี้เลย นี่ <laughs> ปลาสลิดนะครับกับข้าวญี่ปุ่น เดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปของเมนูนี้ให้ฟังนะฮะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำให้ผมรอดชีวิตในช่วงโควิดเลย ถ้าทุกคนนะ นึกภาพในตอนโควิดที่ทุกอย่างมันล็อกดาวน์เนี่ยบอกเลยว่าของกินทุกอย่างเนี่ยมันหามันยากไปหมดเลย ผมก็เลยบอกคุณแม่ว่า แม่ท็อปแบบอยากกินอาหารฝีมือคุณแม่ คุณแม่ก็เลยทำมาให้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปลาสลิดเนี่ยเป็นเมนูที่มันอยู่ได้นานมาก นานเป็นอาทิตย์อะ เพราะว่าผมเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บผมก็เอาออกมาเวฟทีละตัวทีละตัวแล้วก็กิน แล้วก็เราก็นึกเอ๊ะข้าวเรา หาข้าวอะไรดีนะ ก็เลยนึกถึงข้าวญี่ปุ่น เราก็ไปซื้อข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมา แล้วก็มากินกับปลาสลิดเนี่ยแหละ พบว่ามันเข้ากันแล้วก็อร่อยมาก ผมก็เลยคิดว่าเมนูเนี้ยน่าจะเป็นเมนูที่ท้าทายเชฟเอียนกับพี่แซค ให้เอาปลาสลิดของไทยเนี่ยมาทำเป็นเมนูพิเศษ เป็นแบบญี่ปุ่น เพราะว่า ผมกินกับข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวตึงอาหารญี่ปุ่น เราก็เลยอยากรู้ว่าเชฟเอียนกับพี่แซคเนี่ยจะคิดค้นเมนูไทยๆแบบเนี้ยให้เป็นเมนูญี่ปุ่นเจ๋งๆได้ยังไง ขอท้าเลยครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันโอ้โห พี่แซคสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟเอียน
พี่แซคโอ้โห เสียงพี่ไม่ต้องพึ่งเบสเลย
ไม่พึ่งเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเต็มที่
อือหือ
มาเต็มคาราเบล
เพื่อต้องการที่จะปลุกให้คุณผู้ชมนะครับตื่นมาพร้อมที่จะมาทำอาหารและมาดูอาหารที่เราจะทำกันใน The Big Kitchen ครับ
รับรองว่าเป็นเมนูที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการกินและการทำของผู้ชมไปตลอดกาลได้เลยเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
พี่แซค
ครับ
อยากจะรู้แล้ววันนี้พาใครมาลุ้นทุกเสาร์เลย
<laughs> ลุ้นตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องเป็นคิวคนที่น่าลุ้นที่สุดคือคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นสาวๆ เพราะวันนี้พาพระเอกมาครับ
โอ้โห
กำลังมีผลงานอยู่ในซีรีส์ช่อง Workpoint ของเราด้วย
อ่าฮะโอ้โห
เจ๊ไฝยอดนักสืบ
โอ้โหอย่างนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้ว
น่าจะรู้นะครับว่าเป็นใครคิ้วเข้มเลยไปดูครับ
ครับ
คราวหน้านะผมจะต้องเลือกวัตถุดิบที่มันพรีเมียมสุดๆเลยเอาให้แบบพี่แซดกับเชฟเอียนเนี่ยแบบสะเทือนไปเลย
อ่า มีเทคนิคการสไลด์ยังไงบ้างไหมครับ
อย่างนี้ครับ
เฮ้ยอย่า
โอ้คุณเอางี้เลยนะ
อย่างนี้ยังไงครับพี่
เชฟไม่เห็น
อ๋อเชฟไม่เห็น
ผมลองชิมดูว่ามันมียาพิษหรือเปล่า
เป็นไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ โอ้โห
อ่า
ท็อปจรณโหหล่อมาก
อ่า เคยมาครัว The Big Kitchen เราช่วงแรกๆเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
น่าสนใจนะว่าวันนี้เมนูของเขาเนี่ยจะมาเปลี่ยนมุมมองการกินของคุณผู้ชมไปตลอดกาลหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้ได้เวลาที่คุณผู้ชมจะได้ไปพบกับพระเอกของเรานะครับท็อปจรณมาดูนะครับว่าการมาครั้งที่2ของเขาเขาอยากให้เชฟเอียงผมรังสรรค์เมนูอะไรครับ
สวัสดีครับผมท็อปจรณนะครับ วันนี้ครับมารายการ The Big Kitchen ในรอบที่ 2 แล้วนะครับก็จะมีอะไรมาเนี่ยมันอยู่ในนี้เลยนะครับเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ เมนูนี้เลย นี่ <laughs> ปลาสลิดนะครับกับข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปของเมนูนี้ให้ฟังนะฮะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำให้ผมรอดชีวิตในช่วงโควิดเลยถ้าทุกคนนะนึกภาพในตอนโควิดที่ทุกอย่างมันล็อกดาวน์เนี่ยบอกเลยว่าของกินทุกอย่างเนี่ยมันหามันยากไปหมดเลยผมก็เลยบอกคุณแม่ว่าแม่ท็อปแบบอยากกินอาหารฝีมือคุณแม่คุณแม่ก็เลยทำมาให้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปลาสลิดเนี่ยเป็นเมนูที่มันอยู่ได้นานมากนานเป็นอาทิตย์อ่ะ เพราะว่าผมเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บผมก็เอาออกมาเวฟทีละตัวทีละตัวแล้วก็กิน แล้วก็เราก็นึกเอ๊ะข้าวเรา หาข้าวอะไรดีนะก็เลยนึกถึงข้าวญี่ปุ่นเราก็ไปซื้อข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมาแล้วก็มากินกับปลาสลิดเนี่ยแหละ พบว่ามันเข้ากันแล้วก็อร่อยมากผมก็เลยคิดว่าเมนูเนี้ยน่าจะเป็นเมนูที่ท้าทายเชฟเอียนกับพี่แซค ให้เอาปลาสลิดของไทยเนี่ยมาทำเป็นเมนูพิเศษ เป็นแบบญี่ปุ่น เพราะว่า ผมกินกับข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวตึงอาหารญี่ปุ่น เราก็เลยอยากรู้ว่าเชฟเอียนกับพี่แซคเนี่ยจะคิดค้นเมนูไทยๆแบบเนี้ยให้เป็นเมนูญี่ปุ่นเจ๋งๆได้ยังไงขอท้าเลยครับ
โอ้มีเมนูฮีโร่ของตัวเอง
ครับ
นะแล้วก็อยากกินเมนูนั้นด้วยเชฟทำได้นะครับ
ได้ครับ
ได้นะมาลองดูกันนะพบกับท็อปจรณเลยครับเชิญเลยครับท็อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้โหขอบคุณมากเลย
ต้องยินดี
ดีใจมากเลย
กลับมาอีก
ต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้โอ้โหผมมีโจทย์ที่ท้าทายมากเลย
อ่า อ่า
อยากจะรู้ว่าปลาสลิดฮีโร่ของผมเนี่ยเชฟจะทำออกมาเป็นยังไงฮะ
คราวที่แล้วมาทำเมนูอะไรนะครับตอนนั้น
อ่า
ทำ ปลาเหมือนกันครับแต่เป็นปลาทูเป็นข้าวผัดปลาทู
ปลาทูโอ้โห
อ่า
คราวนี้มาเป็นปลาสลิดนะครับ คราวหน้า
คราวหน้า
เอาอะไรครับ
คราวหน้าน่าจะเป็นปลาซิวหรืออะไรเงี้ย
ครับ ปลาทูไม่เอา ปึ๊บ
ที่แท็กขอมาบ่อยๆได้ไหม
คราวหน้านะผมจะต้องเลือกวัตถุดิบที่มันพรีเมียมสุดๆเลยเอาให้แบบพี่แซคกับเชฟเอียนเนี่ยแบบสะเทือนไปเลย
อ่า อ่า เอาจะรอดูจะรอดู
มันแค้นใจจริงๆเลยแต่ไม่ใช่ว่าไม่เชิญผมมาแล้วนะ แต่ว่าวันนี้
อ่า
ผมอยากรู้แล้วครับเชฟว่าจะเอาปลาสลิดไฮไลท์ของผมเนี่ยมาทำเป็นเมนูอะไรครับ
อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง อ่ะเชฟทำอะไรดีครับ
อย่างแรกนะครับผมจะนำปลาสลิดของท็อปเนี่ยมาทำเป็นข้าวด้ง เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะใช้ปลาไหล
อ่า
นะครับ
อ่า
อืม
มา โปะหน้าด้านบน
อ๋อปลาไหลก็แพงนะ
ครับ
ใช่ครับผม
โอ้ปลาสลิดเลยดีกว่า
ใช่ปลาสลิดดีกว่าครับ
อ๋อ
บางบ่อ
แต่ไหนๆแล้วนะครับไหนๆแล้วแบบเลือกปลาสลิดมาผมจัดให้เลย
อ่า อ่า
ผมได้เนื้อวากิวมาให้ด้วย
อ๋อ
หุย เนื้อวากิวด้วยเหรอครับ
เสร็จแล้วอันนี้เป็นส่วนที่แบบว่า the best เลยก็คือเป็น
ครับ
อืม
ส่วนที่ลีนที่สุดเป็นเนื้อสันใน
ว้า
โอ
วอ่ะก็หรูขึ้นนะ
้ อย่างน้อยวันนี้ผมก็ได้กิน
นี่
อ่าอ่า
วากิว ครับคุณผู้ชมครับ
อ่า แล้วไงต่อครับ
ส่วนข้อที่ 2นะครับเราต้องทำซอสเทริยากิใช่
อ่า
ครับ
ไหมครับไม่จำเป็นต้องใช้ของญี่ปุ่นเลยวันนี้
อ๋อ
อืม
ผมเลยจะใช้ของเราเลยนี่
อ๋อ
ตามแม่ครัว
อ๋อทำได้
โอ้เหรอครับ
นะครับทำได้เลยใช่
เลยเหรอครับแบบญี่ปุ่นเลยนะ ว้าวน่าสนใจน่าสนใจ
อ้าว
ส่วนข้อที่3นะครับผมก็จะ ทำซุปที่เขาเสิร์ฟกันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะครับแต่ผมเนี่ย จะเปลี่ยนใหม่
อ่า
จะทำเป็นแบบซุปชาเขียวที่สามารถที่จะกินลงในข้าวด้งได้ด้วย
เฮ้ย
ซุปชาเขียว
คือหมายถึงว่าเทเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่จะกินแบบแห้งก็ได้
หรือ
อ่า
จะกินเป็นแบบ
จะกินแบบน้ำก็ได้
น้ำก็ได้แต่ว่าเป็นซุปชาเขียว
โอ้
เฮ้ย
อ๋ออ่า
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ได้สองแบบเลย
โอ้โห
อ่า
โอ้โห เมนูพิชิตฝันของท็อปจรณน่าสนใจจริงๆ ที่หยิบเอาเรื่องราวที่หลายๆ คนคงเคยประสบเหมือนกันในช่วงโควิดที่ระบาดหนักมาเป็นโจทย์พิชิตฝัน โดยใช้ปลาสลิดที่เป็นฮีโร่พิทักษ์ความหิวในช่วงนั้นมาเป็นวัตถุดิบหลัก ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชอบกินปลาสลิดทอดกับข้าวสวยร้อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดกับการลุ้นกันว่าปลาสลิดธรรมดาธรรมดาเชฟเอียน จะดีไซน์ออกมาให้เป็นข้าวด้งสไตล์ญี่ปุ่น แถมจะมีเนื้อวากิว และซุปชาเขียว มาเติมความว้าวให้กับข้าวด้งชามนี้ด้วย แค่ไอเดียที่เชฟเอียนจินตนาการให้กับท็อปก็ทำให้น่าจับตาดูจริงๆว่าปลาสลิดจะได้รับการยกระดับไปเป็นอาหารสุดหรูสไตล์ญี่ปุ่นอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
หลังจากที่พักชมโฆษณากันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปดูขั้นตอนการทำข้าวด้งปลาสลิดเมนูพิชิตฝันท็อปจรณที่เชฟเอียนจะรังสรรค์จานเดียวในโลกด้วยการนำวัตถุดิบหลักอย่างปลาสลิดมาดีไซน์เป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์ข้าวด้งแบบเดียวกับการกินข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น ซึ่งนอกจากปลาสลิดที่เป็นพระเอกและต้องดีไซน์ให้ว้าวแล้ว ยังมีเนื้อวากิวและซุปชาเขียวมาเติมเต็มให้จานนี้อลังการขึ้นอีกด้วย และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดของเมนูนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแต่ละเทคนิคการทำข้าวด้งปลาสลิดชามนี้กันเลยครับ
โอเค ส่วนแรกเลยนะครับ เราจะมาทำปลากันก่อนนะครับ มาแล่ปลาก่อน
อ่
ครับ
นะฮะ
า
แล้วก็นำปลาสลิดมานะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องการก้างก็จะแล่เขาออก
เห็นไหมเนี่ยเขาใจดีเขาแถมให้ผมอีกตัวหนึ่ง
แล้วเชฟไม่ให้ท็อปทำเหรอ
เดี๋ยวกลัวอันนี้อาจจะลำบากหน่อยนึง
เราไม่ต้องกลัวครับลำบากแน่นอนครับ ฮะ
โอเค ตอนนี้เราได้ปลาสลิดแล้ว
ครับ
นะครับ จากนั้นเราก็จะนำมาจี
ครับ
เราก็
ครับ
เฉือนเขาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อต้องการที่จะไม่ให้เขาแบบงอเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเหมือนการทอดปลาสลิดปกติ
เหมือนให้
ใช่ครับผมถูกไหมฮะ
ความร้อนเข้าไปมัน จะได้กรอบง่ายด้วยใช่ไหม
ก็ตอนนี้เขาไม่มี ก้างเขาแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะทำให้เขาแบบว่าเขาจะไม่เป็นแผ่นแล้วเขาก็จะกระดกเพราะโดนความร้อน
ครับ โอ้
หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยเขาก็จะ
โอ้นี่มันก็จะเป็นขดๆเลย
ใช่ครับ ผมต้องการที่จะให้เขาแบบว่าไม่แห้งจนเกินไป
อืม
นะครับเราซับน้ำมันนะครับเวลา ท็อปได้รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ texture ของปลาไหลหน่อยนึง
ฮะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำซอสเทริยากิกันพี่แซคครับขอซอสปรุงรสฝาเหลืองครับ
ครับ
แล้ว
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ
ครับ ขอ ซอสหอยนางรมครับผมมีสาเก
ครับ
นะครับ
นะครับ
แล้วก็จะมีมิรินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดง
ครับ
นะครับ เพิ่มความหวานให้กับซอสของเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ขิงนะครับเดี๋ยวให้
ครับ
ท็อปช่วยเชฟหน่อยนึงครับก็แค่
ได้ครับ แค่ขูดอย่างนี้นะครับ
ครับ ช่วยขิง พี่ แซกให้หน่อยครับ
ดีแล้วครับให้ท็อปเขาขิงไหมครับ ยอมครับยอม
ยอมใช่ไหมครับ ครับแล้วเราก็มีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาโอแห้ง
อ๋อ
ปลาโอแห้ง
ใช่ครับ มาโอเคอันนี้ได้เลยขอบคุณครับ
โอเคครับ ว้า
ได้แล้วนะครับ
ครับ
เพิ่มรสชาติของเทริยากินะครับตามด้วยกระเทียมครับ
ฮะ อ๋อเหมือนเดิมคุณเหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ
โอเคครับ
นะครับตอนนี้เราก็ได้ ปลาสลิด
ครับ
ที่นำไปจีหรือว่าไปเซียนะครับใส่ลงไปใน ซอสเทริยากิเรา
อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้อย่างแรกแล้วนะครับ
อืม
เป็นปลาสลิดเทริยากิ รอบที่2นะครับ
ครับ
เราก็จะใช้ตัวที่เป็นเนื้อนะฮะอันนี้จะเป็นเนื้อสันในนะครับก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ทีมงานครับเอาเนื้อเก็บครับเดี๋ยวแล่ปลาสลิดต่อ
ไม่เป็นไรครับเนื้อบางทีก็สั่งได้ครับอันนี้ผมเริ่มฉลาดขึ้นแล้ว
ได้เหรอครับ
อ่า
ลงตอบลงเลย
อย่างนี้นะครับ อ่า เราก็มีไปอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมมาตอบลง
อ่า อ๋อชิ้นบางๆแล้วก็ให้มันมีความเป็นมีเดียมแรได้ อืมไวมากเลย
ทีนี้ให้ท็อป แบบทาซอสให้ทั่วหน่อยหนึ่งนะครับเขาจะได้มี
ครับ
อืม
รสชาติซอสของเทริยากิติดอยู่ที่เนื้อ
ได้ครับ
อ่า
เชฟอย่าหันมองนะครับ
ครับโอเค
อืม
โอ้คุณเอางี้เลยนะอืมเชฟไม่เห็นอ๋อเชฟไม่
อย่างนี้ยังไงครับพี่
อืมผม
เห็น
เป็นไงบ้าง
ลองชิมดูว่ามันมียาพิษหรือเปล่า
โอ้
อ๋อ
เนื้อนี่มัน แบบเขาเรียกว่าเอจมันดีจริงหรือเปล่า
โอ้ อืม
คืนนี้จบไปแล้ว
เชื่อเขาเพราะเขามาจากเจ๊ไฝ โอ้โห
ผมก็มาสืบไง
อ่า
ว่าเอ๊ะ
เป็นไงบ้างครับท็อปเป็นไงบ้างครับ
มันโอ้ยนุ่มมากเลยครับนุ่มแล้วก็ซอสหวานกำลังดีเลยครับ
รสชาติ นะครับตอนนี้เราได้ปลาเรียบร้อยแล้วเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับตอนต้นเราทำ
ครับ อ่า
แล่ปลามาทำซอสเทริยากิแล้วก็มาขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเป็นชาเขียวครับ
ครับ เป็นซุปชาเขียว
ครับ
โอ้โห ข้าวด้งจานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะมีหลายส่วนหลายองค์ประกอบเข้ามารวมอยู่ด้วยกันไหนจะเทคนิคการ sear ปลาสลิดเพื่อให้มี texture ใกล้เคียงกับเนื้อปลาไหลญี่ปุ่น ยังมีน้ำซอสเทริยากิที่ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากตราแม่ครัวมาเนรมิตขึ้นมาอีก ยิ่งการทำเนื้อวากิวที่เข้ามาแจมกับชามนี้แล้ว ก็สุดจะจินตนาการว่าข้าวด้งปลาสลิดจะออกมาหน้าตาอลังการอย่างไรสำหรับช่วงหน้าก็จะเหลือซุปชาเขียว ที่เชฟเอียนตั้งใจจะเสิร์ฟให้กินคู่กับจานนี้ เพื่อดึงรสชาติความหวานความละมุนของเนื้อปลาและซอสออกมา พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในช่วงสุดท้ายกับเมนูพิชิตฝันของท็อปจรณข้าวด้งปลาสลิดซึ่งตอนนี้การ sear ปลาสลิดการทำซอสเทริยากิ รวมถึงการ sear เนื้อวากิวก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูเทคนิคการทำน้ำซุปชาเขียวที่เชฟเอียนจะเสิร์ฟให้กินคู่กับข้าวด้งสไตล์ญี่ปุ่น เพื่อให้เกิดมุมมองใหม่ๆ ไปลุ้นหน้าตาของซุปชามนี้กันเลยครับ
ทำไมถึงต้องพิเศษด้วยซุปชาเขียวครับเชฟ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นซุปมิโซะนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะทำเป็นชาเขียวซุปชาเขียวนะครับมีข้าวพองอยู่ในนี้ด้วย นะครับจะทำให้ได้ชิมเหมือนกับเป็นการคั่วข้าวนะครับอยู่ในรสชาติของชาด้วย และจะไปได้ดีกับข้าวด้งจานนี้เลยครับมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยว
ครับ
ขอน้ำดื่ม2ขวดครับพี่แซค
น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ขอบคุณครับ
รอน้ำเดือดเชฟก็จะสไลด์ต้นหอมญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
เทคนิคการสไลด์ยังไงบ้างไหมครับ
อย่างนี้ครับ
เฮ้ยอย่า เอาแล้ว เอาแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด
ใช้ได้ไหมพี่แซค
ได้ครับ
อุ้ยนี่มันเซอร์ไพรส์มากครับ นี่คือวิธีการสไลด์ใช่ไหมครับ
นะครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมจะใส่ชาเขียวลงไป แล้วก็มี เปาโอแห้งนะครับ แล้วผมก็ใส่ผงดาชิลงไปนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติอูมามิ จากนั้นครับก็จะกรองนะฮะ
ว้าว
ตอนนี้เราเขียวก็จะเป็นเครื่องเคียงนะครับที่จะกินคู่ไปกับข้าวด้งของเรา หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกัน
กลิ่นอายญี่ปุ่นแบบที่คุณต้องการเลยอ่ะ
นะครับตรงนี้เราก็จะใส่ชา นะครับให้ ท็อปนะครับช่วยตักใส่ในนี้
ท็อปตักเองเลย
ครับ
เชฟเอางานยากให้ผมด้วยนะครับถ้ามันหกเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
นะฮะ
เช็ดได้
ไม่เป็นไรแต่กลัวจะลวกมือคุณนะ
มาแล้วครับเชฟครับ
ได้เลยครับ
หุยหู
ราวกับปลาไหลอย่างที่ว่าเลย
ปลาไหล
อยากให้ท็อปโรย ท็อปครับเชฟอยากให้ท็อปช่วยทาซอสเทริยากิที่ปลาของเราหน่อยครับผมที่ปลาสลิด
อะไรนี่
แล้วผมก็จะขอ
โอ้
มอบข้าวด้ง สลิดกับซุปชาเขียวให้กับท็อปครับ
เมนูพิชิตฝันของท็อปจรณครับ
โอ้โห เลยครับ สวยน่ากินมากครับ
และนี่ก็คือข้าวด้งปลาสลิดซุปชาเขียวเมนูพิชิตฝันจานเดียวในโลกที่ใช้ปลาสลิดมาดีไซน์ในรูปแบบของข้าวหน้าปลาไหลสไตล์ญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวโดยดึงเสน่ห์ของปลาไทยอย่างปลาสลิดที่แล่ให้ไร้ก้างมาเสียให้ด้านนอกเกรียมเบาๆแต่ด้านในยังคงมีความนุ่มชุ่มฉ่ำเพื่อให้มี texture ที่ใกล้เคียงกับเนื้อปลาไหลญี่ปุ่นเคียงคู่มากับเนื้อวากิวส่วนสันในที่นุ่มละลายโดยทั้งคู่จะเคลือบด้วยซอสเทริยากิที่ทำจากเครื่องปรุงรสผลิตภัณฑ์ต่างๆของตราแม่ครัวเสิร์ฟมาบนข้าวญี่ปุ่นร้อนๆและเติมความอลังการให้ข้าวด้งชามนี้ด้วยซุปชาเขียวที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นไปเต็มๆฉะนั้นรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันท็อปจรณในการกินปลาสลิดในรูปแบบข้าวด้งครั้งนี้ได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ท็อปครับชิมแค่ปลาสลิดก็ได้นะครับเดี๋ยวเนื้อเชฟเหลือไว้ให้เชฟกับพี่แซคชิม
ไม่เป็นไรครับเชฟครับเดี๋ยวผมขอเหมาเนื้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวปลาสลิดผมขอชิ้นหนึ่งก็โอเค
ต้องยกให้เขาแล้วครับเชฟ
ทุกคน คือมันมีความคือปลาสลิดเขามีความเค็มอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ผสมกับ ซอสหวานอีก
ซอสเทริยากิหวาน
มันเลยแบบกลมกล่อมพอดีเลยครับแล้วก็หอม
อ่า
นี้ เรายังไม่เทซุปชาเขียวเข้าไปนะครับ
ครับ
อ่า
ผมว่า อยากลองนะครับเชฟ
อ่
อืม
ว่าเทซุปแล้วมัน
า
จะเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
อืม
จะบอกว่าข้าวต้มก็ไม่ใช่อ่ะ
อ่า
คือมีความซับซ้อนกว่าข้าวต้มความเค็มอ่ะมันเบาลงครับเป็นความเหมือนกลมกล่อมมากขึ้น
อืม ครับ
อ่า
เจ๋งมากเลยครับเดี๋ยวเชฟต่อ
อืมสุดท้าย เนื้อรอเราอยู่เนื้อรอเราอยู่เนื้อนี้ก็แบบไม่ได้เป็นไฮไลท์นะครับแต่
เนื้อโอเค เอาละฮะ
อ่า
ว่า
ดูฮะดูครับโอ้หยด
ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่ถูก
เป็น unique ใช่ไหมครับมัน
อืม
unique ของมันเลย
อ่า
คือเราแค่เทต้องอย่าลืมว่าเราแค่เทเข้าไปเราไม่ได้ต้มข้าวต้มเหมือนไทยใช่ไหมครับแต่ว่า
อ่า อ่า
มันเปลี่ยนแบบ texture
ครับ
ของข้าวด้วยนะ
อืม
เป็นเมนูปลาสลิดที่มันโหหรูหรามากกว่าที่ผมกินเยอะดังนั้นผมแค่เวฟ
อ่า อ่า
โอ้แต่อันนี้มันสุดยอดมากเลยคือต้องบอกเลยว่า
<laughs>
texture ของเนื้อปลาสลิดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับที่เรากินกันปกติอ่ะ
อ่า
ครับ
คือที่ผมกินปกติมันจะค่อนข้างแห้งกว่าแล้วก็แข็งกว่า
แค่
อ่า
กรอบว่างั้นเถอะแต่
อืม
พอเชฟเอียนทำให้มันเป็นคล้ายๆกับปลาไหลเนี่ยเรารู้สึกถึงความนุ่มของเนื้อปลาสลิดที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนอันนี้ผมว่ามันเป็นอีก
อ่า
ส่วนหนึ่งที่มันเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่าเราต้องนึกภาพอย่างนี้เรากินปกติคือก่อนกินที่ยังไม่เท
อ่า อืม
มันก็มีรสชาติอย่างหนึ่งแต่พอเทซุปเข้าไปมันเปลี่ยนรสชาติหมดเลยอ่ะแต่ว่ายังอร่อยอยู่อ่ะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า อืม
ครับ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะตื่นเต้นร่วมกับเราและก็จะไปมีเมนูนี้ในเที่ยงวันนี้หรือเย็นนี้ของคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท็อปนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่แซคครับขอบคุณ
มาร่วมรายการ
ขอบคุณ
เชฟเอียนด้วยคร
และทำให้เกิดเมนูใหม่
มาก ครับ
ับ
ของเราวันนี้นะครับและหวังว่าจะทำการบ้านเพื่อมาในครั้งต่อไป
ครับผมดีใจมากครับ ครับ ครับ
ในเมนูที่
ต้องของพรีเมียมครับ
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะท็อปลุยต่อ
อยากกินปลาสลิดบ้าง
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
เอาละครับใครที่ดูเมนูของผมจบแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่ามันน่ากินมันอยากจะดูอีกเหลือเกินเนี่ยก็ไปกดดูเมนูอื่นที่นี่เลยนะครับนี่สถานีรักโลกครับ